เดี๋ยวมาดูลุงป๋องทายผลสลากการกุศลกันบ้างนะครับ เป็นอาคารกิติยาคาร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตัวเลขในสลากการกุศลเนี่ยลุงป๋องจะทายได้เป็นตัวเลขอะไร จะมีความแม่นยำเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่าที่มาล่าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวมาดูลุงป๋องทายผลสลากการกุศลกันบ้างนะครับ เป็นอาคารกิติยาคาร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตัวเลขในสลากการกุศลเนี่ยลุงป๋องจะทายได้เป็นตัวเลขอะไร จะมีความแม่นยำเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่าที่มาล่าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ
เอาแบบสดๆเลยนี่คิดทันหรือเปล่า ก็เหมือนไม่มีเลขอะไรมากเท่าไหร่นะ ยากอยู่นะนี่
ยากใช่ไหมครับ
<laughs> แต่ยากอยู่
ปิ้งนิว
ไม่ดู
งวดที่แล้วหนูเอามาเทียบกันหนูบอก
มันเข้าอ่ะ
ต้องเป็น83มันจะได้มาเทียบกันสองอัน
ต้นไม้ก็มีเหมือนเดิมอีกแต่เป็นแถว
มีความคล้ายคลึงกับสลากธรรมดา เพราะว่ามีต้นไม้
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะโอ้ตัดสินใจยากนะแป๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มันโซนหนึ่งแล้ว
3 7 1 2 3 6 6 1 2 3 4โอ้ตอนนี้นับไม่ได้1 2 3 4ไม่มีแยกมันนี่
มีแยกมีอะไรไหมลุงบอก ไม่มีแยกเนาะ
มันมี4เด่นนะ4 มาตัว4มาตัวแล้วก็มันจะ8หรือเปล่า
มีสี่ แปดนี่มาจากเลขอะไร ตัวไหน
8 ก็ต้องต้นไม้มันรอบอยู่
อ๋อต้นไม้
เพราะมันมี4กับ8เด่นมากเลย
ครับศูนย์มีไหมล่าง
0ไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นศูนย์นะ
0
เลขล่างเนี่ย
ถ้าจะมีบ่อ
เลขท้ายสองตัวเนาะ
น้ำมาตัวหนึ่ง
มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อ
บ่อน้ำ
คือลุงป๋องคือตาดีเนาะมองเห็นบ่อน้ำตรงไหนบ่อน้ำนี่
1 2นี่สระน้ำ
อ๋อ มีบ่อน้ำบ่อน้ำเป็น
มีอนุสาวรีย์ 1 1ก็1ได้น้ำก็1ก็เป็น1
มีอนุสาวรีย์ด้วย อนุสาวรีย์ก็หนึ่งน้ำก็หนึ่ง
ก็1 2 3 4 5อาคารเมน5มันก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะ
หลังคาก็ห้าจั่ว
ประมาณ 5หรือ 6 6ประมาณ5
ห้าใช่ไหมนับแล้ว
6
ห้าหก
5หรือ6นี่แหละว่าทำไมกำหนดตัวเลขได้ไม่เยอะนะเดี๋ยวผมดูอะไรมันเด่นก่อนนี่กันทำไมมันต้องวาดรูปเงาด้วยล่ะโอ้โห1
ก็
2มันก็จะเป็นเลขเบิ้ลนะนี่เลขล่างเหมือนจะเบิ้ลนะ
ล่างเหมือนจะเบิ้ล
เหมือนจะเบิ้ล เบิ้ลหรือเปล่าเนาะล่างนี่
ล่างมีโอกาสเบิ้ล
เพราะว่ามันมีรูปเงาด้วยทั้ง
จากการดู มีเงาทับซ้อน
เพราะเงาต้นไม้อย่างอื่นก็ไม่เป็นเงาแต่เงามันซ้อนของไอ้นี่
ครับ อืม อืม
1 2 3 4 5มันจะเบิ้ลนะนี่
อืม ถ้าล่างมาเบิ้ล ก็ต้องระวังเลขเบิ้ลด้วย
เบิ้ล ถอดเยอะไม่ได้แต่ว่ารู้ว่าน่าจะเบิ้ลแล้วล่ะ
อืม อืม
เบิ้ลอะไรต้นไม้8 8หรอ8 2 ตัวเหรอ
8 8 8 8
1 1ได้ไหม
1 1ก็ได้นี่ตรงนี้นี่1 1ก็ได้
1 1 ก็ได้เพราะเท่ากับเบิ้ล
ใช่
4 4ได้ไหมได้
ได้
5มีไหม
ก็ 5 5 5 6
แถม5อีกเนาะตัวหนึ่งเนาะ
แถม5ตัวหนึ่ง
5กับ6
แถม 6ไป
ประมาณนี้ละ6กับ9มันก็ตัวเดียวกัน
ครับ
ก็ไม่กี่ตัวเนาะ
อืม
นี่เลขล่างมันแปลแบบนี้แล้วมันเหมือนจะเบิ้ลมากกว่าละ เหมือนจะเบิ้ล
มาแล้ว จากการคำนวณ แบบไม่ได้เตรียมกันเลยแบบสดๆก็มีเลขอย่างที่เห็นเนาะ
ไม่เคยแปลด้วย
ต้นไม้คือ8แล้วก็เลข1มาจากอนุสาวรีย์
กระน้ำ
แล้วก็น้ำ
ที่เห็นมีน้ำ
6มาจากเลข
บอกก็มันในหลังคา
อ๋อหลังคามาจาก 6
ของมันก็ประมาณ 5 กับ 6เนี่ย
5 6เลยเนาะหลังคาก็คือ 5คือ6
5
8ก็คือต้นไม้แล้วก็4
4 4ก็รู้สึกว่ามันบ้านแบบนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
อ๋อสี่เหลี่ยม
ก็จะต้องเป็นสี่เหลี่ยม
ก็ จากการดูแล้ว
แต่ความ
คาดว่าอาจจะ
เบิ้ล
เบิ้ล
อาจจะเบิ้ล
อาจจะเบิ้ลเนาะ
นี่อาจจะเบิ้ล ก็ไม่เคยแปลหรอกแต่ดูตามรูปการนะ เพราะมันแปลกอ่ะ
ส่วนใหญ่ลุงป๋องแปลสลากการกุศลจะได้เลขล่างเนาะ
นี่แหละกลัวมัน